คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้พบกับเทปพิเศษนะครับ ต้อนรับเทศกาลวันฮาโลวีน สำหรับ อี พี พิเศษนี้นะครับ ผมมีเรื่องหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ได้ฟังมาจากพระอาจารย์ที่ผมเคารพรักมากๆท่านหนึ่งนะครับ จะมาเล่าให้พี่ๆฟังต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนครับ เรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าหญิงชายวัยรุ่นคู่หนึ่งนะครับ เป็นวัยรุ่นทั่วๆไป ไปเที่ยวน้ำตกวังตะไคร้ด้วยกัน ก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง แต่โฟกัสแค่สองคนเท่านั้น เรื่องของเรื่องเนี่ยตัวผู้ชายเองเนี่ยเป็นวัยรุ่นห่ำหามทำนองว่าชอบเรียกร้องความสนใจ ก็จะทำตัวแบบเกรียนๆไปไหนก็แล้ว แต่ก็จะมีการท้าทายไปปัสสาวะตามที่ที่ไม่ควรปัสสาวะ แล้วก็ท้าทายว่าไม่มีจริงหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เป็นคนปากพร่อยนะครับ และที่ต้นไม้ใหญ่ที่น้ำตกวังตะไคร้เนี่ยเขาก็ทำแบบเดิม และสิ่งที่เกิดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณคืนที่สอง คืนนั้นเนี่ยเป็นคืนวันโกน แฟนของเขาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มมีอาการที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง เริ่มถามคำถามแปลกๆกับเขานะครับว่าอีนี่คือใคร แล้วก็ชี้ที่ตัวเอง อีเนี่ยคือใคร ทำไมไม่รักษาสัญญา มันเป็นคำถามแบบเขาเรียกว่าแปลกประหลาดสำหรับแฟนตัวเองที่จะถามเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเข้าใจไปว่าแฟนเขาเนี่ยน่าจะมีการตลบหลัง เพราะเห็นเขาเนี่ยท้าทายอยู่เรื่อยเป็นประจำนะครับ แล้วก็แฟนเขาเนี่ยก็แบบเหมือนกับกลัวแบบตัวเองอย่าเลยอย่างโน้นอย่างนี้ ก็เลยคิดว่าแฟนเนี่ยต้องแกล้งตัวเองแน่ๆ ต้องทำอะไรสักอย่างให้ตัวเองกลัว ก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปนะครับ และที่วังตะไคร้ก็จบลง ทริปจบลงกลับบ้าน แต่เรื่องยังไม่จบ หลังจากนั้นทุกๆวันโกนก็จะมีอาการแปลกๆของแฟนตัวเอง ถามคำถามเดิมๆซ้ำๆ ยิ่งนานวันก็ยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มผมเผ้าลุงลัง เริ่มไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยตัวเองซูบผอม และคุยกันแต่ละคำก็จะถามแต่คำถามเดิมๆว่าทำไมไม่รักษาสัญญา อีนี่มันคือใคร จนผู้ชายเนี่ยคิดได้ว่าไม่ใช่แล้ว สิ่งที่เกิดตอนนี้ไม่ใช่สิ่งปกติแน่นอนนะครับ ก็เริ่มมีการปรึกษาผู้ใหญ่ ถามพ่อแม่พี่ป้านาอาเนี่ยก็บอกว่าน่าจะโดนผีเข้า ก็ตะเวนหาเกจิอาจารย์ หาอาจารย์ดังๆต่างๆนะครับ ที่ดังด้านไล่ผีไปกี่ที่กี่ที่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เมื่อถึงวันโกนก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบเดิมๆ จนกระทั่งได้ยินมาว่าพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยท่านเก่งเรื่องการไล่ผีปราบผี หรือแม้กระทั่งคุยกับผีนั่นเองนะครับ ก็เดินทางทันทีในคืนนั้นเป็นคืนวันโกนพอดี เกือบเกือบเที่ยงคืน ไปถึงก็เคาะประตูปังปังปัง พระอาจารย์ที่ออกมาเปิดประตูนะครับมาแบบห่มจีวรเต็มยศอาการไม่แปลกใจใดๆแล้วก็บอกว่านั่งก่อนสิแล้วตัวพระอาจารย์เองเนี่ยก็เดินไปจุดธูปที่พระประธานหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็กลับมานั่งกับหญิงชายคู่นี้แล้วก็ถามว่ามาทำไมมีอะไรเหรอผู้ชายเนี่ยก็พยายามที่จะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดกับตัวเองในช่วงเวลาหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฟนตัวเองบ้างในขณะที่แฟนตัวเองตอนนี้แทบจะไม่เหลือเค้าลางเดิมที่เคยเป็นอีกต่อไปแล้วพระอาจารย์ก็มองไปที่ผู้หญิงแล้วก็ถามว่าโยมเป็นใครทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยผู้หญิงก็เงียบนิ่งไม่มีการตอบโต้ไม่มีการใดๆทั้งสิ้นนะครับพระอาจารย์เนี่ยก็เริ่มหยิบของบางอย่างแล้วก็เริ่มขู่ว่าถ้าวันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องคนที่จะทำให้โยมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดคือพระอาจารย์เองผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มมีอาการวิตกกังวล เงยหน้าขึ้นมาผมเผ้ารุงรังนะครับแล้วก็บอกพระอาจารย์ว่ามันไม่รักษาสัญญาที่เคยให้ไว้พระอาจารย์ก็ซักไซ้ไล่เลียงว่าสัญญาที่เคยให้ไว้คือสัญญาอะไรมันเคยสาบานกับข้าว่าจะรักกันทุกภพทุกชาติจะเป็นของกันและกันทุกภพทุกชาติแต่มันกลับไม่รักษาสัญญาพระอาจารย์มองไปที่พ่อหนุ่มน้อยนะครับแล้วก็ตอบกับผู้หญิงว่าไม่มีใครรู้หรอกโยมว่าเกิดมาแล้วจะมาเจอกันอีกหรือเปล่ามีแต่คนที่รอมีแต่คนที่รักษาสัตว์รักษาสัญญาเท่านั้นที่รออยู่ตรงนั้นผู้ชายเมื่อได้ยินเรื่องนี้แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกกังวลนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้หญิงหรือแฟนของตัวเองเลยเป็นเรื่องของตัวเองทั้งนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ว่าผู้หญิงเนี่ยที่รออยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เขาอยากอยู่กับตัวผู้ชายเขาก็เลยเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในตัวผู้หญิงหรือแฟนของเขานั่นเองก็เริ่มมีการซักถามกันว่าแล้วทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องสร้างความเดือดร้อนให้กับแฟนตัวเองทั้งๆที่เขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยตัวเองต่างหากที่เป็นคนผิดสัญญาที่เป็นคนผิดคำสาบานทำไมไม่มาเอาผิดกับตัวเองผู้หญิงเนี่ยก็ตอบว่ากูจะเอามันไปอยู่ด้วยกูจะให้มึงรู้ว่าความสูญเสียเป็นยังไงการที่ไม่ได้อยู่กับคนที่ตัวเองรักมันเป็นยังไงพระอาจารย์เนี่ยก็เริ่มออกโรงนะครับก็เริ่มห้ามปรามบอกว่าถ้าวันนี้โยมทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรโยมนั่นแหละจะเป็นคนเดือดร้อนและพระอาจารย์ก็หยิบสิ่งของบางอย่างแล้วก็แตะไปที่หัวของผู้หญิงสักพักหนึ่งผู้หญิงเนี่ยก็ล้มลงไปแต่เป็นผู้ชายนะครับที่เริ่มมีอาการแปลกๆเริ่มมีอาการไม่เป็นตัวของตัวเองและพระอาจารย์เนี่ยก็ให้ผู้ชายเนี่ยมองไปที่ผู้หญิงว่าโยมดูสิ่งที่โยมทำสิ่งที่โยมทำให้คนคนหนึ่งเดือดร้อนทั้งที่เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยเขาไม่ได้ทำอะไรให้โยมเลยและเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยผู้ชายเนี่ยก็ร้องไห้ในขณะที่ผู้หญิงที่ล้มลงไปเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มได้สติผู้หญิงก็หันกลับมามองผู้ชายที่กำลังร้องไห้และพูดกับพระอาจารย์ว่าแล้วฉันล่ะสิ่งที่ฉันต้องเจอสิ่งที่ฉันเจอมาตลอดไม่มีทางที่ฉันจะหาทางออกมันได้เลยหรือฉันจะต้องทำยังไงให้ฉันหลุดพ้นจากบ่วงกรรมของคำสาบานเหล่านี้ด้วยความที่ผู้หญิงนะครับที่ได้สติกลับมาแล้วก็ ได้เห็นเรื่องราวได้รับรู้เรื่องราวต่างๆแล้วเกิดความสงสารก็บอกกับผู้ชายที่กำลังไม่เป็นตัวของตัวเองว่าไม่เป็นไรเธอจะอยู่ที่นี่ก็ได้เธอจะอยู่ในร่างของฉันก็ได้จะอยู่ตลอดไปก็ได้เพื่อให้เธอได้อยู่กับคนที่เธอรักพระอาจารย์เนี่ยก็มองไปที่ผู้ชายแล้วก็บอกว่าเธอดูความประเสริฐของมนุษย์นี่ขนาดเธอทำให้เขาเดือดร้อนทำให้เขาเจ็บไข้ขนาดนี้เขายังเลือกที่จะสงสารเธอ เลือกที่จะอภัยให้เธอเธอต่างหากที่ไม่รู้จักการอภัยผู้ชายเนี่ยก็ร้องไห้เหมือนกับหาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆจะไปผุดไปเกิดก็ไม่ได้ก็ถามพระอาจารย์ว่าแล้วฉันจะทำยังไงได้บ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาเหล่านี้จะต้องทำยังไงมันถึงจะหลุดพ้นจริงๆสักทีหนึ่งพระอาจารย์ก็บอกว่าเธอต้องให้อภัยและเธอต้องสร้างกุศลเขาก็ตอบกลับไปว่าจะสร้างกุศลได้ยังไงให้ฉันอยู่ที่นี่ได้ไหมล่ะพระอาจารย์ให้ฉันอยู่กับพระอาจารย์ได้ไหมพระอาจารย์ก็ตอบว่าได้เธออยู่ที่นี่ได้แต่เธอต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและต้องคอยช่วยเหลือผู้คนที่เขามาขอความช่วยเหลือเรื่องนี้พระอาจารย์เล่าให้ผมฟังวันที่พระอาจารย์เล่าให้ผมฟังเนี่ยก็เกิดหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยสี่ห้าปีได้นะครับแล้วผมก็ถามพระอาจารย์ว่าแล้วทุกวันนี้เขายังอยู่ไหมพระอาจารย์ก็บอกไม่รู้แล้วไม่เคยมาปรากฏไม่เคยมาพูดคุยหรือว่าไม่เคยมาทำให้รู้สึกว่าอยู่ตั้งแต่ตอนที่บอกว่าจะอยู่ก็เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะไปผุดไปเกิดแล้ว ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ได้เลยนะครับ